วันนี้ดูท่าจะได้ลง2คลิปว่ะเฮ้ยแต่คลิปนี้น่าจะได้ฟังกูบ่นยาวๆเลยเว้ยคือสำหรับใครที่แบบชอบฟังกูบ่นก็นี่แหละคลิปนี้จะตอบโจทย์ให้มึงนิดหน่อยมั้งก็ไม่น่าจะยาวเลยหรอกคลิปเชี่ยเนี่ยก็คือมีพวกสวะมาคอมเมนต์ในช่องกูอีกแล้วก็แบบด่ากูอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็น่าเบื่อนะเดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปเลยก่อนอื่นก็ดูปกหลังกูไปก่อนแล้วกันคลิปนี้เลยมึงเห็นอะไรตรงนั้นไหมไอเชี่ยนี่เลยไอจีเนี่ยไอตัว G สีน้ำเงินเนี่ยยูทูบเบอร์เหี้ยอะไรมาด่าคนดูไว้เปล่าดูก็รู้ว่าเขาพูดเล่นไว้อีกคือแบบมึงเป็นอะไรวะคือมึงโดนผ่าตัดสมองหรือว่าแบบหัวมึงกระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่าถ้ามึงเป็นอะไรมากมึงก็ไปหาหมอก็ได้นะไม่ต้องมาระบายแบบในช่องกูได้ไม่ก็แบบไปพูดในช่องอื่นก็ได้นะคือกูขี้เกียจที่จะมาแบบโอเอมึงอะกูไม่โอด้วยไอ้สัตว์เหี้ยไม่รู้อย่าทำตัวขยะและสว่ามากว่ะแค่กูเจอไอ้พวกเชี่ยเนี่ยมันก็เป็นแค่ไอสัตว์เนรฉานละไอ้เหี้ยแบบสันดานมันเก็บไว้ไม่อยู่จริงๆเว้ยก็เลยต้องปล่อยออกมาเห็นไหมเนี่ยยูทูบเบอร์อะไรมาด่าคนดูไอ้โง่ประมาณเนี้ยแล้วคือแบบแล้วกูทำอะไรให้มึงยังอะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตมึงด้วยซ้ำเว้ยมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกูเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ล่อแม่งเลยสัตว์เจอหน้ามึงนั้นกูจะเอาไม่ให้ตายต่อให้มึงตัวสูงตัวใหญ่ตัวเล็กหรือตัวเป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงกูก็ไม่สนหรอกนะไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีพูดแค่นี้ไงมันก็มีแบบ อันอื่นด้วยก็นิดหน่อยอย่างเช่นคลิปอันนี้ก็กูก็ด่าไปนิดหน่อยก็ไม่มีอะไรหรอกมันด่าว่าเองโง่ไงถ้าจะให้บอกว่าไอ้พวกไอ้เชี่ยเนี่ยยังมาแบบคอมเมนต์ต่อร้องต่อเถียงแบบตอบโต้กลับแบบกูไม่ได้ด่ามึงไงสัสกูมาวิพากษ์วิจารณ์มึงเฉยๆแบบมึงไม่ควรทำงี้นะไม่ควรทำงั้นนะกูก็เลยวิพากษ์ไปประมาณเนี้ยไม่ได้เรียกว่าคำว่าวิพากษ์เว้ยด่าแน่นอน 100% ถ้ามึงยังไม่ศึกษาหรือยังเรียนไม่จบหรือพ่อแม่มึงส่งไปไม่ถึงก็ทำงานเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองให้ถึงเรียนจบแล้วค่อยมาด่ากูทีหลังด่าให้มีเหตุผลด้วยเพราะคำพวกนี้มันเป็นคำคลาสสิกเว้ยไม่ว่าจะเป็นไอสัตว์ไอเหี้ยไอควยแล้วแบบช่องมึงอ่ะสร้างมา6 ปีแล้วเว้ย6 ปีที่ยังไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นแล้วมึงก็ชอบมาทำให้มันเกิดตอนนี้เนี่ยนะไม่ก็มึงก็ชอบไปด่าช่องอื่นแบบมันขยะอะไรประมาณเนี้ยอยากให้ช่องมึงถูกปิดอะไรประมาณเนี้ย มึงไม่ได้แบบหงุดหงิดหรอกเว้ยมึงอะแค่อิจฉามึงแบบ มึงมาไร้ค่าไอ้เหี้ยอยากให้ผู้ติดตามกูเหลือลดจนเหลือศูนย์ใช่ไหมก็เหมือนครอบครัวมึงอะที่ปัจจุบันเนี้ยลดเหลือจนไม่เหลือใครนอกจากมึงคนเดียวอะชอบความ alone ไม่ใช่เหรอชอบความโดดเดี่ยวนี่ทำไมไม่ยอมไปตายแล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวมึงอะปู่กับย่าพ่อแม่มึงก็รอมึงอยู่นะหรืออาจจะยังไม่ตายแต่ก็ต้องตายสักวันอยู่ดีแหละคือถ้าใครอยากจะไปทัวร์ลงเดี๋ยวกูจะเอาแบบลิงก์วางไว้ในคลิปให้แล้วกันอยากย้ายได้ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรหรอกไอ้เชี่ยนี่มันโง่เฉยๆแหละมาด่ากูโง่แต่มันโง่มากกว่าเนี่ยสิประเด็นกูเลยสงสารพ่อแม่ที่เลี้ยงมึงมาจริงๆเลยที่แบบเลี้ยงลูกมาได้ไม่ได้เรื่องแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปด่าเข้าไปทั่วเนี่ยทั้งที่ไม่ได้แบบเดือดร้อนตัวมึงเองด้วยซ้ำไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ร้อนตัวขึ้นมาอยากจะกลายเป็นฮีโร่ My Academia อะไรประมาณเนี้ยจะ smash กูแต่โดนสะท้อนน่ะไอ้เหี้ยฟูลูเคาน์เตอร์กลับแงตายห่าไปดิควายเอ้ยสมองพวกมึงตายกันแล้วเหรอแบบ มึงเหมือนแบบเรียนดีเรียนพ่อแม่ส่งพวกมึงสูงกันแล้วอ่ะแบบไอ้เหี้ยกูเจอคลิป ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ยูทูบเบอร์เชี่ยนี่แม่งขยะไอ้สัตว์ด่าแม่งเลยด่าวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์มันไม่เชิงด่ามันไม่ใช่คำด่าเว้ยกูมาวิพากษ์วิจารณ์มึงโดยเฉพาะ ก็อย่างที่เห็นอะคนบ้าอะไรจะไปด่าคนดูแล้ววะ มันจะมีช่องเหี้ยอะไรด่าคนดูบ้างเยอะแยะไอ้เหี้ยไม่ใช่มีกูคนเดียว มึงจะโลกสวยเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยมึงยังไม่รู้จักโลกภายนอกดีหรอกไม่ก็มึงแม่งติดอนิเมะไม่ก็ติดเกมมากเกินไปแล้วไอ้หลอนเนี่ยขอให้มีผู้ติดตามน้อยจนถึงสุดท้ายไม่มี มึงต้องการอะไรให้ไอ้กฤษณันฮะมึงต้องการอะไร ต้องการความอบอุ่นเหรอ หรือต้องการแบบโด่งดัง มีชื่อเสียง แบบไม่เชี่ยกูอ่านทีแบบกระอักเลือด ไม่ไหวแล้วไอ้เชี่ยไอ้ชี้ด่าเจ็บเกินไป แล้วกูก็ตายไอ้ชี้ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์คือแบบ คนที่มาด่ากูแบบในช่องเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลสักคนเลยอะแล้วแบบด่าไม่เคยจะแบบสะกิดกูเลยอะแบบมันเป็นคำด่าคลาสสิกแบบไอ้เชี่ยไอ้ควายโง่ด่าพ่อล่อแม่เอายันลูกหลานประมาณเนี้ยมันหิวแสงน่ะก็ไปเติมแสงให้มันหน่อยก็แล้วกันยูทูบเบอร์เหี้ยอะไรด่าคนดูวะ <laughs> ก็คนอย่างกูไง